ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่หนึ่ง ผู้รับการประเมิน นางสาวจริยาโคสุวรรณ ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านโคกสว่าง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสี่ ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน นางสาวจริยาโคสุวรรณ ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านโคกสว่าง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสี่ เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ปัจจุบัน อายุ ยี่สิบเก้า ปี ด้านการสอน ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง และชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ รายวิชาภาษาอังกฤษ สอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงหก รายวิชาดนตรีนาฏศิลป์ ตอนที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน ด้านที่หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน มีการสร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร วิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดผลการเรียนรู้ และนำไปจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ และออกแบบการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัด และผลการเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผลตามสภาพจริง ด้วยเครื่องมือที่หลากหลาย ด้านที่สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ผู้ขอรับการประเมินได้สร้างบรรยากาศในการจัดการเรียนการสอนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการวิเคราะห์ข้อมูลผู้เรียนเป็นรายบุคคล จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนด้วยกลุ่มไลน์ห้องเรียน มีการเยี่ยมบ้านนักเรียนในรูปแบบออนไลน์ จัดทำเอกสารชั้นเรียนอย่างเป็นระบบ ด้านที่สาม การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ผู้ขอรับการประเมินได้หมั่นพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ โดยการเข้าร่วมการประชุม อบรม สัมมนา ในรูปแบบออนไลน์จากหน่วยงานต่างๆ ดังนี้ ด้านที่สี่ งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง งานบริหารวิชาการ งานจัดการเรียนการสอน งานหลักสูตร สอง ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สี่
สาม ครูเวรประจำวันศุกร์
สี่ โครงการที่รับผิดชอบ ตอนที่สอง การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ
ผู้ขอรับการประเมินมีความยึดมั่นในเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริต ถือเป็นสิ่งสำคัญในการปฏิบัติตน มีความซื่อสัตย์ในการปฏิบัติหน้าที่ รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ และไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน ผู้ขอรับการประเมินปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนของทางราชการ ยึดมั่นในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรม ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาที่ชอบด้วยกฎหมาย และระเบียบของทางราชการและหน่วยงานทางการศึกษา และไม่เคยทำผิดวินัย
ผู้ขอรับการประเมินมีความวิริยะอุตสาหะ ตรงต่อเวลา มุ่งมั่นในการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม ไม่นำเวลาราชการไปใช้ในประโยชน์ส่วนตัว มีความรักความสามัคคีในองค์กร
ผู้ขอรับการประเมินมีจิตสำนึกที่ดี มุ่งบริการต่อกลุ่มเป้าหมายผู้รับบริการ โดยไม่เลือกปฏิบัติ ผู้ขอรับการประเมินมีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู และได้ประพฤติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู รักและศรัทธา มีความซื่อสัตย์สุจริต รักในวิชาชีพ
ผู้ขอรับการประเมิน ยึดมั่นในหลักธรรมาภิบาลในการปฏิบัติงานขององค์กร ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานตามความเหมาะสม ด้วยความเต็มใจ เห็นอกเห็นใจเพื่อนร่วมงาน และแสดงออกด้วยความจริงใจ ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนและคณะกรรมการทุกท่านค่ะ